วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากทรงเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินไปยังลานวัฒนธรรมโครงการหลวง ศาลา เจ็ดสิบสอง พรรษา ทอดพระเนตรการแสดงชุด ทศมมหาราชา พระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืน เป็นการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียง นาฏศิลป์ล้านนาร่วมสมัย และการขับร้องเพลงประสานเสียง ผสานการบรรเลงดนตรีของนักร้องเยาวชนประสานเสียง และวงดนตรีจิตอาสาประกอบด้วยสามองค์ ได้แก่องค์ที่หนึ่ง เสียงแห่งขุนเขา องค์ที่สอง แสงทองแห่งพระมหากรุณา และองค์ที่สาม ความยั่งยืนแห่งแผ่นดิน สืบสานรักษาต่อยอด จากนั้นทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นในแนวคิด ทศมมหาราชา พระมหากรุณา นำการพัฒนาสู่ความยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ มูลนิธิโครงการหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะแสดงนิทรรศการที่ถ่ายทอดพระราชปณิธานแห่งการสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวง และการนำเสนอผลสำเร็จของงานวิจัย และนวัตกรรมของมูลนิธิโครงการหลวง ตลอดจนความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนบนพื้นที่สูง ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีนิทรรศการสืบสานนวัตวิจัย ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เป็นการวิจัยด้านเทคโนโลยีการผลิตผักไม้ผลไม้ดอก และเครื่องมือนวัตกรรม เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย นิทรรศการรักษาพืชพระราชทาน สร้างงานสร้างคุณค่า เช่นกล้วยไม้ซิมบิเดียม จุดเริ่มต้นไม้ดอกโครงการหลวง กุหลาบควีนสิริกิติ์ดอกไม้ในพระนามาภิไธย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นิทรรศการต่อยอดพลังบูรณาการเพื่อความยั่งยืนของพื้นที่สูง ในการนี้ทอดพระเนตรซุปเปอร์มาร์เก็ตจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปจาก สิบสี่ กลุ่มสินค้ากว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการ อาทิกลุ่มพืชไร่ เช่นข้าวเจ้าพันธุ์จาคูเนเน เป็นข้าวเจ้าพันธุ์ท้องถิ่นของชนเผ่าลีซอ มีคุณค่าทางโภชนาการ กลุ่มอาหารแปรรูปพร้อมรับประทาน เช่นน้ำนมข้าวโพดหวาน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวโพดหวานสีเหลืองและสีม่วง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟเบอร์ และโปรตีนสูง กลุ่มเครื่องดื่ม เช่นชาอูหลงกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วง ชาเขียวป่าดอกเก๊กฮวย โดยทรงซักถามถึงผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปด้วยความสนพระราชหฤทัย แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานรักษาต่อยอด หัตถศิลป์พื้นที่สูง ด้วยพระเมตตาแห่งแผ่นดิน สะท้อนพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากมีพระราชปฏิสันถารและทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายของที่ระลึกจากเลขาธิการ และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด โดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด ได้ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ